สวัสดีค่ะ
ก็ขอแนะนำนะครับพี่น้อยนะครับ เดินทางมาจากปราณบุรีนะครับ ซึ่งมาวิ่งกับที่หาดสามร้อยยอดทุกสัปดาห์นะครับ ก็ จากปราณบุรีนะครับ มาถึงหาดสามร้อยยอดก็ประมาณ 25 กิโลนะครับ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมากอยากจะถามความรู้สึกพี่น้อยครับว่า มีแรงบันดาลใจยังไงอะครับ พี่น้อยที่เดินทางมาวิ่งที่นี่อะครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ทีมงาน ปาร์ครันสามร้อยยอด แรงบันดาลใจคือจริงๆแล้วพี่อ่ะ ชอบออกกำลังกายจะด้วยวิธีไหนก็ตาม เริ่มแรกก็มีการเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยทีนี้ช่วงนี้มันโควิดใช่ไหมก็เลย หาทางออกมาวิ่งข้างนอก ซึ่งสนามตรงนี้ชอบเพราะว่าชอบวิวทะเล ชอบวิ่งไปถ่ายรูปไป
ครับ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจแล้วมันเป็นช่วงเช้า ซึ่งอากาศดีแล้วเราสะดวกวิ่งจบเรายังไปทำงานทัน
ครับ
ค่ะ แล้ว5 กิโลมันก็ กำลังดีแล้วไม่ต้องจับเวลาไม่ต้องแข่งกับใคร เพราะฉะนั้นเราก็วิ่งตามกำลังของเราอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ได้เสื้อ 25 ครั้งไปอะครับ
โอ้ภูมิใจมาก มีคนบอกว่าคือพี่เคยวิ่ง10 กิโลวิ่งออกงานน่ะแล้วพี่ได้ถ้วย
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ที่โลนะ แต่มีน้องเขาบอกว่า อันเนี้ยตื่นเต้นกว่าได้ถ้วยอีก
ครับ
เขาเห็นรูปพี่ใส่เสื้อ25 ปีอะ
ครับ
คือเขาก็ชื่นชม
เพราะมันเป็น
ด้วยกัน มันเป็น
เราต้อง สม่ำเสมอด้วยนะครับ
ใช่มันเป็นวินัยของเราอะเพราะว่าไม่มีใครบังคับ
ครับ ครับ
เออ คือมันมีรางวัลว่าถ้าครบ25คุณได้เสื้อนะ
ครับ
แล้วเราทำได้อะไรเงี้ย ถ้าจริงๆแล้วเรามามั่งไม่มามั่งก็ได้กว่าจะได้25
ครับ
ครั้งนี่ <laughs> คงนาน
<laughs> ครับครับ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงกับตัวเรายังไงบ้างครับพี่น้อยครับ
ก็ คือวิ่ง5 กิโลเนี่ย พี่ก็ยังทำเวลาไม่ได้ดีมาก เพราะว่า พี่วิ่งบ้างเดินบ้าง ถ่ายรูปบ้าง
ครับ
แต่มันก็ยังไม่เกินชั่วโมงเพจก็
ครับ
ยังพอใช้ได้สำหรับอายุขนาดนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราวิ่งเราไม่เหนื่อยละ
ครับ ครับ
คืออยู่ตัว
ครับ
แล้วก็ แข็งแรงขึ้นคือไม่เป็นแบบ
นะ
ยีแก่เดินเชื่องช้าอะไรอย่างเงี้ย เรายังรู้สึกเรา
เดินกระฉับกระเฉงขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ โอเคครับก็ขอบคุณพี่น้อยมากครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ